ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาบอกว่าที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดมีพระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปปางสายญาติฮะก็คือปางนอนนะฮะ
ฮะ
นี่ฮะ
พระเศียรหักฮะ
เศียรหัก
ฮะ
เขาบอกว่าเพิ่งจะมี พิธีบรรจุหัวใจองค์พระพุทธรูปเมื่อวันที่12กันยา
โอ้ข้างในมันเป็นโพรงนะบรรจงนะ
พอวันถัดมา13กันยาปรากฏเศียรหักเลยเขาบอกว่าเนี่ยสงสัยอันนี้ชาวบ้านเขาคาดการณ์นะฮะเขาบอกว่าเนี่ย ถ้า สาเหตุก็คือฝนตกหนักโครงสร้างรับน้ำหนักไม่ไหวแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเนี่ยหวั่นจะเป็นอาเพศอาถรรพ์เนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องวิศวกรโครงสร้างฮะ
ครับ
มันจะมาอาถรรพ์ขี้เกลืออะไรฮะ
โดยเหตุการณ์นี้เศียรพระพุทธรูปนะฮะพระพุทธศากยะมหามุนีศรีเวียงพิงพระนอนปรางสายญาติปางเสวยสุขอยู่ในวัดพระธาตุดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่ หักโค่นนะฮะเขาบอกสร้างความสะเทือนใจให้กับ ผู้ศรัทธาวันจะเกิดอาเพศนะฮะผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบนะทางวัดก็เอาสแลนผืนใหญ่มาปิดที่บริเวณเศียรพระนอน พระในวัดบอกว่าเนี่ยเพิ่งจะมีพิธีบรรจุหัวใจองค์พระพุทธรูปจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เนี่ยเศียรหักเมื่อวันที่13กันยาสาเหตุเพราะฝนตกหนักสะสมหลายสัปดาห์คาดว่ามีน้ำรั่วซึมเข้าไปด้านในส่วนของเศียรพระพุทธรูปจนทำให้ดินที่อยู่ภายในเนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
มีน้ำหนักเพิ่มเพราะว่ามันอุ้มน้ำไง
มันเป็นเรื่องโครงสร้างอ่ะ
ประกอบกับโครงสร้างในส่วนฐานรองค้ำยันส่วนของเศียรนั้น ก็อาจจะรับไม่อยู่ทางวัดก็มีแผนจะนะฮะ
ครับ
ดำเนินการ เริ่มทำส่วนค้ำยันในเร็วนี้แต่ยังไม่ทันได้เริ่มก็มาเสียหายซะก่อนรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ นี่นะฮะ
ก็ต้องไปให้ผู้รับเหมาพวกวิศวกรที่ออกแบบมาดูแลนะฮะ
เขาบอกยังอยู่ในสัญญาการก่อสร้างนะฮะ
สัญญาการก่อสร้างสัญญาการค้ำประกันมีขนาดไหน การประกันน่ะ
นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยพระนอนองค์นี้เนี่ยสร้างแล้วเสร็จในปีนี้แหละปี67เนี่ยความยาว
ครับ
59.99 เมตรเป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามตระการตาเป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนนักท่องเที่ยวเพิ่งจะมีพิธีบวงสรวงเบิกเนตรไปเมื่อวันที่12กันยา
นี่อยู่ในวัดพระธาตุดอยสะเก็ดใช่ไหมฮะ
ขณะที่นายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยคุณมงคลชัยวุฒิ บอกว่าโครงสร้างอาจจะไม่แข็งแรงแล้วเกิดฝนตกหนักก็เลยรับน้ำหนักไม่ไหวนะส่วนที่บอกว่าเนี่ยเป็นการเกิดอาเพศอะไรต่างๆนั้นไม่มีนะฮะ ไม่เกี่ยวกับอาเพศ เนื่องจากว่าเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยส่วนของเศียรพระนอนนั้นสร้างด้วยปูนอุ้มน้ำหนักไม่ไหวประกอบกับการใส่พระเนตรหรือดวงตาที่เป็นหินอัญมณีที่สั่งทำมาจากประเทศเมียนมา
แบกน้ำหนักไม่ไหวอ่ะ
มีน้ำหนักมากแล้วเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก
นี่ฮะ
เศียรก็เลยหัก
เรื่องออกแบบล้วนๆนะฮะ
นะ
ทีนี้เห็นแล้วนี่ฮะว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหนก็ต้องไป
ครับ
ทำเขาเรียกอะไร ก็ต้องไป
ทำให้แข็งแรง
ฮะ
ต้องทำให้แข็งแรงขึ้น
ทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับก็มีอยู่แค่นั้นนะฮะ
แล้วก็แบบเวลาฝนตกอะไรต่างๆเนี่ยต้องรองรับน้ำให้ได้
ครับ
นะครับ